สวัสดีสวัสดีคอบอลแฟนบอลทุกท่านครับวันนี้พรีวิวก่อนเกมครับมีฝากมาให้เหมือนเดิมครับวันนี้โปรแกรมหนักมากๆครับกับวันอาทิตย์ครับนะวันนี้ดาร์บี้แมตช์ครับสำหรับเชลซีกับลิเวอร์พูลครับในช่วงในการปลายฤดูกาลครับก็ต้องบอกว่าในเล่นที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ครับลิเวอร์พูลเนี่ยคว้าแชมป์เป็นที่เรียบร้อยนะนะครับพรีเมียร์ลีกเนี่ยในเกมล่าสุดเอาชนะสเปอร์ไปห้าประตูต่อหนึ่งครับแต่ในวันนี้เนี่ยถ้าถามว่าในมุมแรงจูงใจเนี่ยต้องยกให้เชลซีครับเพื่อพื้นที่ top four ในปีหน้านะครับเพราะฉะนั้นนี้หนึ่งทีมครับมีแรงจูงใจครับอีกหนึ่งทีมเล่นเพื่อให้จบฤดูกาลครับเพราะตัวเองเนี่ยคว้าแชมป์ไปแล้วครับผลงานที่ทั้งคู่ครับที่ช่วงนี้ครับเชลซีก็เพิ่งผ่านยากาเด้นครับมาได้ในลีกคอนเฟอเรนซ์ลีกมาครับเนี่ยผ่านเข้ารอบหรือยังครับแต่เหลืออีกหนึ่งเกมนะกับเล่นที่สแตมฟอร์ดบริดจ์แต่ระยะห่างมันสี่ประตูต่อหนึ่งแล้วคนแนววันนี้ไม่น่าจะ rotation ครับพร้อมใส่หนักใส่เต็มกับเกมนี้ครับสำหรับเชลซีในวันนี้สำหรับลูกทีมของเอโซมาเลกาครับ วันนี้อยู่ครบเลยครับจะเป็นมาดูเอเก้ครับแนวโครพาเมอร์แนวรุกวันนี้มีเปโดเนโตจืนเป็นประสานแนวหน้าเหมือนเดิมครับตรงกลางมีเอนโซแล้วก็โครพาเมอร์ครับแนวส่วนที่เหลือวันนี้อยู่ครบเลยนะครับสำหรับเชลซีลูกทีมของเอนโซมาเลสกาครับขาดตัวเดียวคือโรเบิร์ตซันเชสครับที่มีอาการบาดเจ็บในเกมที่แล้วผู้รักษาประตูตัวเก่งเดี๋ยววันนี้น่าจะพักเป็นมานั่งสำรองครับจืนเป็นยอร์เกนเซนวันนี้ออกหน้าตัวจริงแทนยืนเฝ้าเสาในเกมนี้ครับส่วนเชลซีส่วนลิเวอร์พูลในวันนี้ลูกทีมของอาเน่นะครับวันนี้ไม่มีปัญหาเลยครับชุดหลักเหมือนเดิมครับเพิ่งคว้าแชมป์มาก็น่าจะมี rotation นิดหน่อยนะครับแนวรุกวันนี้มีเนียบหลุยส์ดีอาร์ตครับดิโก้โชต้านะครับรวมถึงดิวโมเมซาร่าตรงกลางมีเอเลียตกราเฟเบิร์กแล้วก็จอห์นสโตนวันนี้ยืนคู่กันเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่น่าจะมีปัญหาครับสำหรับทั้งสองทีมแต่ยังด้วยเดลเชลซีวันนี้มีผลกว่าครับเพราะฉะนั้นวันนี้ชาวบ้านในบ้านเชลซีวันนี้เบียดได้แน่นอนครับวันนี้มองเชลซีเป็นหนึ่งคู่สำหรับพี่โมชื่อวันนี้ครับฝากกดหัวใจกดติดตามให้กันด้วยแล้วกันถ้าชอบสไตล์การวิเคราะห์แบบนี้ครับกดติดตามไว้ส่วนใครที่ยังไม่เข้าสมาคมหน้าช่องโปรไฟล์ครับอ่านรายละเอียดเพิ่มเพื่อนทักเข้ามาได้เลยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ